สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ 1 อาหารนานาชาติวันนี้ พามาที่ร้าน KOUN Yakiniku สาขา MuangThong Thani แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์คัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นเลิศเนื้อคุณภาพสูง ย่างบนเตาถ่านร้อนๆ ซึ่งทางร้านมีเทคนิคการย่างที่ช่วยให้เนื้ออร่อย ได้รสชาติละมุนละไมผสานกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรพิเศษที่มีเฉพาะที่ร้านเท่านั้น ด้วยรสชาติกลมกล่อมออกหวานหน่อยๆ กินกับเนื้อสารพัดชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว หมู ปลา หรือปลาหมึก แค่เห็นก็ยั่วน้ำย่อยแล้วล่ะครับ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีเมนูให้เลือกหลากหลาย แต่เมนูที่ทางโคอุนจะส่งมาเชื้อเชิญทุกท่านให้ไปที่ร้านในวันนี้จะเป็นอะไร กูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีด รพีพันธ์รอพิสูจน์อยู่แล้วล่ะครับ
และขณะนี้นะคะรีดยืนอยู่กับเจ้าของร้าน KOUN Yakiniku คุณสิรุวัฒน์ชัชวาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่ค่ะเป็นอาหารปิ้งย่างแบบบุฟเฟ่ต์หัวใจสำคัญเลยก็คือ วัตถุดิบที่ทางร้านจัดไว้เพื่อที่จะมาปิ้งย่างนั้นที่นี่อะไรเด็ดคะ
ครับก็มีอยู่2ตัวนะครับก็คือเนื้อใบพายนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นเนื้อส่วนคอต่อที่ท้องอะนะครับเป็นส่วนที่มีมันแทรกทุกชิ้นนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ส่วนรองมาก็คือเนื้อลายหินอ่อนอันนี้สำหรับคนชอบทานมันเยอะนิดนึง
ค่ะ อืม ทานมันเยอะนิดนึงอ่ะแล้วอย่างอื่นล่ะคะ
ใช่ใช่ครับ สำหรับคนไม่ทานเนื้อก็มีกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำเลยนะเนี่ยโอ้ว้าว
ครับผมหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับแล้วก็แซลมอน
อืม ค่ะอยากจะรู้วิธีการทานที่บอกเลยว่าจะทำอย่างไรเห็นเลยว่าเนื้อแบบเนี้ยใช่ละนะ
ครับ ก็วิธีทานปิ้งย่างอะนะครับที่ให้ได้ทั้งรสชาติแล้วก็
อืม
ลักษณะของเนื้อพอดีทานก็คือ
ค่ะ
ค่อยๆย่างทีละชิ้นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็กลับ เนื้อทีเดียวครับอย่ากลับไปกลับมาจนเนื้อมันแห้ง
กลับไปกลับมาที่แบบพวกเราทำกันเป็นประจำจนติดเป็นนิสัยนั้นเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
รสชาติของเนื้อน่ะมันไปหมดแล้วลงไปอยู่ในเตาเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าร้านนี้นอกจากที่เราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย เราเดินเข้ามามีบุฟเฟ่ต์หลากหลาย
ใช่ครับ
มีซูชิด้วยหรือยังไง
มีซูชิมีซาชิมินะครับแล้วก็มีซุปมีข้าวผัดกระเทียมนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อดังนั้นเมื่อเดินเข้ามาที่ KOUN Yakiniku นั้นสำหรับเป็นเนื้อย่างบุฟเฟ่ต์ เรามีหลากหลายเลยแล้วก็คุ้มด้วยไม่ใช่อร่อยธรรมดาเลยค่ะอร่อยเลิศค่ะ
ครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน KOUN Yakiniku ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ โรงอาหารตลาดรวมใจ MuangThong Thani ครับ อาหารรสชาติอร่อย สด สะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดรพีพันธ์แบบนี้ ก็รับใบประกาศจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอถ้า